ทำกาแฟ ปั่น Coffee Zero นะคะ
ครบ ทำเป็นกาแฟ
ทำเป็นกาแฟปั่นนะคะ
กาแฟปั่น
ใส่กาแฟเข้าไป
ใส่กาแฟหนึ่งซอง
อันนี้
ใส่น้ำร้อนแล้วก็คน
คนนะคะทุกคนแต่มันจะน้อยไปหน่อยอ่ะแม่
ไม่น้อยพอแล้วใส่น้ำแข็งอีกมันเยอะ
โอเค
ใส่น้ำแข็งในโถปั่น อย่าใส่ก้อนใหญ่ โอ้ยเดี๋ยวหก กาแฟ Coffee Zero
เอาไว้ตรงนี้
ตอนบ่ายๆอย่างนี้ปั่นกาแฟเย็นชื่นใจ
ใจกินนะคะเอาฝา
ได้ยัง กันให้มันละเอียดหน่อย Coffee Zero ปั่นนะคะ
นี่ค่ะ
เย็นๆน่ากินนะ พกพาได้ด้วยเครื่องเนี้ยไม่ได้ขายเครื่องนะขายกาแฟ <laughs> อากาศร้อนๆนี่ชื่นใจเนาะ
นี่นะคะทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองกินกัน
ปั่นให้แม่
เหมือนกาแฟธรรมดาเลยเนาะแต่ว่ามันจะมีความเข้มข้นกว่าเนาะ
เอ้ยปั่นให้ใคร แม่ขอกินนี่ไม่จะกินทั้งแก้วกินทั้งแก้วได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะตอนนี้หกแล้วค่ะ กระดาษ
ชื่นใจ
กระดาษ
กาแฟปั่น
กาแฟปั่นหกแล้ว
หกเหรอ โอเคอย่าลืมนะคะ Coffee Zero นะคะ
Coffee Zero Coffee Zero.